สวัสดีครับผมนัทนะครับจากช่อง NUMBER9OPTION นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแบ่งปันวิธีหาจุดเข้าเทรดครับโดยใช้เพียง1เส้นนะครับเส้นนี้นะครับที่ว่าเนี่ยหลายๆคนนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะรู้ว่าคือเส้นอะไรนะครับแต่ถ้าใครมาติดตามใหม่เนี่ยหรือกำลังเปิดคลิปนี้มาคลิปแรกเนี่ยก็สามารถตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งค่าเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง NUMBER9OPTION ของเราให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ โอเคเมื่อกดแล้วนะครับก็มาตั้งค่าได้เลยตามนี้เลยครับคือเข้าไปที่ตัวชี้วัดครับ แล้วก็มาที่ยอดนิยมครับ ต่อมาก็คือเส้นค่าเฉลี่ย เส้นค่าเฉลี่ยหรือ moving average นะครับเราตั้งค่าระยะเวลาเนี่ยเป็นค่า5ครับ ประเภทนะครับเป็น SMA สีก็ตามใจชอบเลยครับผมเมื่อเรากดแล้วนะครับมันก็จะเป็นรูปแบบตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วถามว่าเอ้าแล้วจุดเข้าเทรดอยู่ตรงไหนล่ะเราจะเข้าเทรดตรงไหนนะครับก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ยเรามาดูพื้นฐานกันก่อนว่า ก่อนที่เราจะไปเทรดเนี่ยหรือก่อนที่เราจะเข้าทำกำไรเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะทำประมาณว่าฝึกแล้วทำกำไรได้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราจะทำความรู้จักกับแนวรับและแนวต้านก่อนครับหลายๆคนนะครับอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าแนวรับคืออะไรแนวต้านคืออะไรนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับผมอยากให้คนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ยมาดูแล้วสามารถฝึกและทำกำไรได้เลยครับ มาเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ แนวรับนะครับก็คือแนวที่มีแรงซื้อเข้ามาครับ สังเกตดูนะครับว่าแนวเนี้ยเมื่อมีกราฟเนี่ยมาชนปุ๊บมันจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเรามองว่าเป็นแนวรับ เราสามารถตีเป็นโซนก็ได้ครับอย่างนี้ครับ2เส้นเห็นไหมครับ ตีที่มันสัมผัสกันนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยเราก็สามารถตีได้เหมือนกันครับคือ2เส้นเลยตีให้มันเป็นโซนใหญ่ๆเลยครับ เราจะเรียกโซนนี้ว่าโซนแรงขายครับ เมื่อกราฟชนแล้วเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาที่เด้งลงมาเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าโซนแรงขายโซนด้านล่างแนวรับเนี่ยเราเรียกว่าโซนแรงซื้อ พื้นฐานก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครอยากเรียนลึกกว่านี้นะครับก็สามารถเข้าไปในช่องเรานะครับก็จะมีสอนแนวรับแนวต้านเพียบเลยนะครับผมหรืออยากจะเรียน advance เนี่ยก็สามารถทักมาทางเพจ NUMBER9OPTION ของเราได้เลยครับเพื่อเรียนคอร์สออนไลน์เนาะ โอเคต่อไปนะครับผมเมื่อเรารู้เบื้องต้นแล้วเนี่ย แล้วตรงนี้ล่ะทำไมมันทะลุแนวรับลงมาได้นะครับตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่ากราฟ BO หรือกราฟ Breakout ลงมานะครับ เมื่อกราฟ Breakout ลงมาแล้วเนี่ยจากแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้าน ตรงนี้แหละครับเราเขาเรียกว่า basic พื้นฐานนะครับว่าการที่เราจะเทรดแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องรู้ basic ก่อนว่าแนวรับคืออะไรแนวต้านคืออะไร ชนแล้วเราจะทำยังไงนะครับ อย่างเนี้ยเราก็ได้จุดเข้าไปหลายจุดละเดี๋ยวผมจะตีให้ดู นี่จุดเข้าแรกจุดเข้าที่2 3นี่ยังนะยังเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นแนวรับแนวต้านใช่ไหมอาจจะตีที่4 5 6เพราะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยเราอาจจะตีตรงนี้เพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็ได้อีกตรงนี้เส้นหนึ่งพอดีเลยนะครับ โอเค จุดเข้าตรงไหนอีกนะครับจุดที่เป็นแนวต้านครับ เห็นไหมครับว่าเราแค่ตี2เส้นนี้หรือตีแค่2โซนนี้เราก็สามารถทำกำไรได้แล้วหรือสามารถเข้าออเดอร์ได้แล้วนะครับ มา ต่อมาครับคือเข้าเรื่องของเส้น SMA5 กัน เส้น SMA5 นะครับมันมีประโยชน์อะไรนะครับสำหรับการเทรดครั้งนี้นะครับเส้น SMA5 เนี่ยมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อนะครับกราฟเนี่ยอยู่ในบริเวณของแนวรับและแนวต้าน นี่แนวรับ และแนวต้านหรือเรียกว่าโซนแนวรับโซนแนวต้านนั่นเอง เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องดูตรงนี้นะครับ ผมจะให้ดูอันดับเป็นเลขก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ยต้องไปฝึกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าสุ่ม4สุ่ม5มาเทรดเลยก็มันเทรดได้ครับแต่แค่ว่าการที่เราจะเทรดแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์ร่วมด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับเลขที่1เนี่ย ทำไมเราถึงเอา SMA5 เริ่มมาเกี่ยวข้องละเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นแนวรับใช่ไหมครับมันจะมีโอกาสที่กราฟพุ่งขึ้นไป ถูกไหมครับแล้วเราจะเข้าตรงไหน เราจะเข้าตรงที่เส้น SMA5 ชี้ขึ้นไปนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับว่าเส้นเริ่มชี้แล้วเราสามารถหาจังหวะเข้าออเดอร์บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในกลุ่ม Signal VIP ของผมเนี่ยหรือกลุ่มเรียนของผมเนี่ยก็จะรู้ในนามว่าตรงนี้รอกราฟย่อลงมาชิดเส้นที่สุด กราฟขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับรอกราฟย่อลงมาชิดเส้นแล้วก็กดเข้าไปต่อ สังเกตไหมว่ากราฟเนี่ยจะขึ้นเป็นลักษณะเหมือน dynamic มันลงมาใช่ไหมครับมันก็ขึ้นไปต่อลงมาขึ้นไปต่ออย่างนี้นะครับถ้ากราฟลงมาเนี่ยมันก็กลับขึ้นไปแล้วก็ลงมาอย่างนี้ เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามเส้นทะแยงนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องสังเกตกันนิดนึงเนาะเวลาเทรด ตรงนี้เราก็ได้ไปละจุดเข้า1จุดเข้าที่2นะครับเราจะรู้ยังไงว่าเราจะพุทตรงนี้ เราต้องรอนะครับรอกราฟเนี่ยลงมา ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะทะลุขึ้นไปนะครับ หรือ throwback กลับลงมาแล้วขึ้นไปอย่างนี้ ถูกไหมครับเราต้องรอให้กราฟเนี่ยชัวร์ๆก่อนว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นแนวแล้วนะมันลงมาแล้วนะมันมีแนวบางอย่างแล้วนะ เมื่อกราฟลงมาแล้วใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีเส้น SMA5 เราก็จะไม่รู้ว่ากราฟมันจะลงต่อหรือเปล่า แต่ถ้าเรามีเส้นใช่ไหมครับเราสังเกตเส้นดูเนาะเส้นมันยังโค้งลงอยู่ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถหาจุดเข้าเทรดได้เลยครับโดยรอกราฟเนี่ย ย่อกลับขึ้นไปชิดเส้นที่สุดและเส้นลงมาตามนะครับแบบนี้ เอาง่ายๆโซนแนวรับรอเส้นขึ้นอย่างนี้โซนแนวต้านรอเส้นลงแบบนี้เราจะเข้าตรงไหน เข้าบริเวณแถวๆนี้นะครับนี่เข้าบริเวณแถวๆนี้ บริเวณที่กราฟเนี่ยกลับเข้ามาชิดเส้นที่สุดหรือกราฟพักตัวนั่นเองนะครับ นี่พักตัวขึ้นไปนี่ประมาณนี้ ตรงนี้นะครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราต้องไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเมื่อเรากดเข้าเทรดแล้วเนี่ย เราอาจจะแพ้ก็ได้ครับอย่างตรงนี้ แท่ง1แท่ง2ลงมาแล้วนะครับแต่แท่ง3เนี่ยเรากดเข้าเดอร์ เราจบแค่1นาทีตรงนี้นะครับเราอาจจะแพ้ได้เนื่องจากว่าเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากพอหรืออาจจะเป็นเพราะเรารีบเกินไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกก่อนนะครับแล้วค่อยมาปฏิบัติจริง กับเงินจริงนะครับอะไรประมาณนี้ค่อยไปฝึกบัญชีทดลองก่อนให้มันแม่นยำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราค่อยมาเทรดกันครับ ประมาณนี้ครับถ้าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยหรือแบบอยากจะรู้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคพื้นฐานก็มีเพียงเท่านี้ครับที่เหลือเนี่ยเราก็จะไปเทรดจริงกันเลยครับว่าการเทรดจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยครับ มาครับผมมาเริ่มที่ออเดอร์แรกกันเลยครับออเดอร์นี้นะครับสังเกตดูนะครับว่าแท่งเขียวเนี่ยจะมีมากกว่าแท่งแดงครับ และขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือรอเส้น SMA5 ชี้ขึ้นตามครับถ้าชี้ตามเนี่ยแปลว่ากราฟเนี่ยมันมีแรงซื้อเข้ามาอยู่นะครับถ้าชี้ตามแล้วเราควรรอกราฟย่อลงมาชิดเส้นที่สุดครับรอดูนะครับ เห็นไหมครับว่ากราฟย่อลงมาแล้วนะครับแต่ผมกดไม่ทันเองนะครับไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของเทรนขึ้นนะครับผมมองว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปต่ออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นวัน OTC ด้วยนะครับ OTC เนี่ยมันจะขึ้นแรงลงแรงอยู่แล้วเนาะ โอเคตรงนี้ก็ต้องดูวันด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็องค์ประกอบก็คือเทรนขึ้นโมเมนตัมขาขึ้นนะครับเส้นชี้ขึ้นต่อเราก็รอกราฟย่อ ชิดเส้นที่สุดแล้วก็เข้าได้เลยครับ ประมาณนี้ ต่อไปครับผมเป็นลักษณะของเทรนขึ้นเหมือนกันครับตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของแนวรับ มีแนวต้านแล้วก็มีแนวต้านสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูที่หลังเนาะเดี๋ยวผมขอเข้าออเดอร์ก่อน ตรงนี้เนี่ยสังเกตดูแท่งก่อนหน้าที่ผมกดเนี่ยเป็นลักษณะค้อนซึ่งลักษณะค้อนเนี่ยมีไส้อยู่ด้านล่างเยอะ ไส้อยู่ด้านล่างเยอะหมายความว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะครับ ตรงนี้ผมก็กดเข้าไปละสังเกตดูนะครับว่าจะมีแนวรับ แนวต้านที่1แนวต้านที่2ซึ่งผมมองว่ากราฟเนี่ยทะลุแนวต้านที่1ไปแล้วและมันกำลังไปที่แนวต้านที่2ตรงนี้นะครับผมมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการเทรดเนาะ และที่สำคัญนะครับสำหรับวันนี้คือเส้น SMA5 ยังชี้ขึ้นไปต่อ โอเคครับไม้ที่2ก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปครับไปดูไม้ที่3ไม้ที่3เนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยนะครับก็คือจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านหรือเรียกอย่างว่า pullback ครับตรงนี้เนี่ยแนะนำว่านะครับถ้าเทรดเองนะแนะนำว่าให้รออีกแท่งหนึ่งดีกว่า แต่ไม้เนี่ยมันเสี่ยงไปนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับเป็นวิทยาทานให้ดูครับว่าไม้เนี่ยมันเสี่ยงมาก เราก็เข้าไปแล้วครับตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเข้าที่แนวต้านพอดีและก็เข้าที่ตรงเส้นพอดี keyword หลักๆครับคือเข้าชิดเส้นที่สุดไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวต้านหรือเส้น SMA5 นะครับตามนี้เนาะ โอเคไม้นี้ก็คือเทรนลงโมเมนตัมขาลงนะครับเข้าชิดเส้นแล้วนะครับตามองค์ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันพลาดที่กราฟแรงไปนิดนึง โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครไปทดลองใช้แล้วเนี่ยเป็นผลยังไงนะครับก็มาบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่จะสนใจเรียนคอร์สเรียน binary option ของเราเนี่ยคอร์สเรียนของเรามีสอนนะครับเราจะสอนเป็นแบบชั้นเลเวลที่ 1 ก็คือเราจะเรียนทฤษฎีพื้นฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของแท่งเทียน binary คืออะไรนะครับเมื่อเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมีการสอบนะครับสอบผ่านแล้วเนี่ยทางแอดมินเนี่ยก็จะส่งคุณมาเลเวล2พอเลเวล2เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ TSR ของเส้นต่างๆนะครับ trend line นะครับเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยถ้าคุณเรียนผ่านแล้วนะครับก็จะส่งมาที่เลเวล3ซึ่งเลเวล3เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ indicator ต่างๆนะครับเช่น SMA5 เป็นต้นนะครับเมื่อผ่านแล้วนะครับสอบผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางแอดมินเนี่ยก็จะส่งคุณเนี่ยไปในกลุ่ม VIP Signal กลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่มี200กว่าคนเนี่ยเราก็จะเทรดกันทุกวันนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่เรียนทฤษฎีไปแล้วเนี่ยได้ปฏิบัติกับกราฟจริงครับ ไม่ใช่ว่าเจอสัญญาณนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเข้าได้ทันทีนะครับเราต้องมีการวิเคราะห์กันว่ากราฟแบบนี้ถนัดหรือเปล่าเข้ากับเทคนิคเราหรือเปล่านะครับก็คือเป็นการฝึกไปในตัวเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่จะสนใจเรียนคอร์สแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักไปได้เลยนะครับถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ